นั่นโอ้ เลย
ไม่ครับ เราไปทั่วประเทศครับ
อ๋อนี่นี่แปลว่าไม่ได้ไม่ได้จอดอยู่ตรงนี้ประจำ
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ เราไปที่ละห้าจังเอ่อที่ละห้าวันครับก็จังหวัดละห้าวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้ว นี่เหมือนกับร้านค้าเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับเรา plan ทั่วเอ่อเดือนนี้เราอยู่ที่บ้านไร่อุทัยมาหนองฉางแล้วก็ไปที่นครสวรรค์ชุมแสงบางบุญนาคพิจิตรครับ
อ่า นะครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อแม่ลูกเที่ยวกินตามสบายครับ เราก็ยังอยู่ที่ อุทัยธานีนะฮะ ว่าจะขับรถเข้าเมืองครูตั๊กเขาอยากทาน ครูตั๊กเขาอยากทานส้มตำอ่ะ แต่ว่ามาแวะเข้าห้องน้ำที่ปั๊มปตทตรงนี้อะไรล่ะ เตรียมจะเข้าเมืองแล้ว เห็นมี ข้างหลังเนี่ยฮะผมเดินหนีมาว่ารู้สึกเขาเปิดเพลงโอ้โหเบอร์เกอรี่เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ไทยเบอร์เกอร์โอ้โห ก็เลยว่าจะซื้อเบอร์เกอร์ติดไปเผื่อโดโด้ไม่ทานพวกส้มตำไก่ย่างอะไรก็ทานอย่างนี้ เดี๋ยวไปสั่งซื้อไปดูกันครับ อาจจะต้องปิดเสียงนะเขาเปิดเพลงเลยเดินหนีมา เขามีการหยุดพักด้วยฮะเพื่อนๆฮะ อันนี้เขาบอกว่าอีกทีหนึ่ง บ่ายสามแต่ว่าขายดีอ่ะ สิบห้านาฬิกาตรงอีกสามนาทีเนี่ยคนมาเข้าแถวแล้ว
เช็คห้า
คนมาเข้าแถวก็เริ่มให้สั่งคนมาแล้วเดี๋ยวเข้าแถวเข้าก่อนครับ
เบคอนท็อปเซต ชีสเซตสองค่ะ เบอร์เซตสอง หมดห้ารายการนะคะ
เดี๋ยวลองดู
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
เออ เดี๋ยวไปดูป้ายเขา โอ้โหเบอร์เกอร์ไทยเบอร์เกอร์ อยู่ที่อุทัยธานี คนคนคนแรกซื้ออ่ะเมื่อกี้เขาขานว่าหลัก
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า
พันสองเลยอ่ะซื้อห้าชิ้น
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูครับ จะนานไหม ยืนดูเมนูเขาฮะนี่
เช็คค่ะ
ยืนดูเมนูเขา
หมูหรือเนื้อคะ จากวิปค่ะ รายการเดียวนะคะ เป็นซิงเกิลนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบเก้าค่ะ
เบคอน สั่ง ไม่เจอไม่เจอในเมืองอ่ะได้ยินข่าวมานานแล้วมาเจอที่อุทัยธานีรีบ
อ๋อ
รีบเดินมาดูเลย
อยู่ที่ไหนล่ะครับ
<laughs> มาจากกรุงเทพฮะมาเที่ยวอุทัยธานีขออนุญาต
อ๋อ อ๋อ
นี่ก็สั่งสั่งไป
ได้ครับ
ชุดหนึ่ง
อะไรนะคะ
สั่งให้ลูกชายแต่แต่ตอนนี้กลัวนานไงเพราะเดี๋ยวจะเดินทางต่อ
ครับ ได้ครับยินดีครับ
นี่นี่หมายถึงว่ามีสาขาเยอะไหมฮะถ้า
เป็นซิงเกิลนะคะ
ไม่มีครับมีคันเดียวครับ
สองร้อยเจ็ดสิบเก้า
มีคันนี้คันเดียวอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ ไม่ครับเราไปทั่วประเทศครับ
อ๋อนี่นี่แปลว่าไม่ได้ไม่ได้จอดอยู่ตรงนี้ประจำ
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเราไปที่ละห้าจังเอ่อที่ละห้าวันครับก็จังหวัดละห้าวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้ว นี่เหมือนกับร้านค้าเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับเรา plan ทั่วเอ่อเดี๋ยวนี้เราอยู่ที่บ้านไร่อุทัยมาหนองฉางแล้วก็ไปที่นครสวรรค์ชุมแสงบางบุญนาคพิจิตรครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็หนองบัวครับเดือนหน้าก็
ซิงเกิลนะคะ
plan
อ่า
สองร้อยสี่สิบ
ไป
อ่าแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าถ้า
เก้า
ลูกค้าจะติดตามทางเพจครับ
ในเพจอ่าเพจเพจยังไงฮะบอกได้ไหมครับ
เพจโอ้โฮเบอร์เกอร์ครับ
โอ้โฮเบอร์เกอร์
ใช่ครับที่โอ้โฮเบอร์เกอร์
search หากันนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วก็จะรู้ว่าขณะนี้อยู่ที่ไหน
ใช่ใช่ครับ
ถ้าอยู่ใกล้ก็ตามไปซื้อ
ใช่ครับเราจะมีแผนล่วงหน้าไว้ให้เดือนหนึ่งครับว่าเราจะไปที่ไหนบ้าง
เออไม่ได้มีกี่คันมีคันนี้คันเดียว
ใช่ครับเราเป็นธุรกิจครอบครัวครับแล้วก็พาแม่ไปด้วยพาแฟนไปด้วย
โอ้แต่สุดยอดมาก อ๋อเป็นครอบครัวเนาะฮะ
เที่ยวไป ใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออันนี้เป็นเป็นตู้แล้วก็มีรถลากไป
ใช่ครับใช่ครับ
เอางั้นแปลว่าวันนี้ผมโชคดี
<laughs> เราจะรับวันละแค่ร้อยบิลครับ
ตามตามมาเจอ วันละแค่ร้อยบิล
เริ่มสิบโมงรับห้าสิบบิลครับแล้วก็ปิดห้าสิบบิลแล้วก็เปิดอีกทีบ่ายสามเนี่ยแหละครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่จะได้ชิมกันละ
ได้ครับ
สงสัยคงจะต้องเอ่ออะไรนะกดติดตามเอาไว้
ได้ครับ
แล้วแล้วแล้วก็เพราะผมผมก็เดินทางบ่อยฮะถ้าเกิดถ้าเกิดตอนไหนไปตรงไหน
อ๋อครับเผื่อเผื่อเจอได้ครับ
แล้วถ้าใกล้ตรงไหนก็จะได้เลี้ยวตามมาเลย
ได้ได้ครับ
อ่า
ที่เผื่อชอบรสชาติครับ
ครับได้ชิมแล้วได้ชิมแล้ว ขอบคุณนะครับที่ให้ที่ที่ให้ให้ข้อมูล
ได้ครับขอบคุณมากครับ ได้ครับ
เพื่อนครับเดี๋ยว ไปดูกันนี่ผมซื้อมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอเรียกคิวมีหน้าเมื่อกี้ผมเดินเข้าห้องน้ำปุ๊บบอกอีกสามนาทีอีกสามนาทีมาอ้าวคนมาต่อคิวแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะดู
นี่แสดงเขาลูกค้าเขาติดตามแบบนี้เนาะฮะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าสุดยอดเลยครับ อ่า เอฟ ซี ผมนะ อยากชิมนะไม่ได้หากินง่ายๆต้องคอยดูว่าเขาอยู่ไหนแล้วก็ตามกันไป
ใช่
แต่ก็ทำรวดเร็วนะทำรวดเร็ว นี่ครับเพื่อนๆครับหน้าตารถเขาเป็นอย่างนี้นะ นี่ตามที่ได้ถามแล้วผมผมแวบแวบอะเคยได้ยินข่าวข่าวอะว่าเขาเป็นแบบเนี้ย ก็เลยเอ๊ะจริงไหมเนาะเมื่อกี้เลี้ยวเข้ามาอ่ะเจอรถ เนาะ แสดงว่าคนที่มาที่ที่เห็นที่เขามายืนซื้อนะไม่ใช่ว่าเดิน เดินมาแล้วจะได้นะเขาก็จะต้องมีว่าวันนี้เขาอยู่ที่ไหนยังไงแล้วก็จะมีรถลากอย่างเงี้ยลากไปแล้วก็ขายไปวันหนึ่งรับแค่ร้อยบิล ก็สรุปตามที่สัมภาษณ์น้องเขาที่คนทำเบอร์เกอร์นะฮะไม่ได้หาทานกันง่ายๆนะไทยเบอร์เกอร์เป็นครอบครัวพาแม่ไปด้วยอะรถก็เป็นรถร้านแบบนี้ไม่รู้รถคันที่เขาลากคือคันไหนเนาะ เออดีเนาะเที่ยวไปขายไปอ่ะ เออเข้าคอนเซปต์ของผมเหมือนกันอันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไว้ว่าถ้าหากว่า เออเดี๋ยวจะไปติดตามนะโอ้โฮเบอร์เกอร์เนี่ยของเขาเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะแคปหน้าจอแล้วก็ ลองไปติดตามดูนะใครขับรถไปแล้วก็เช็คเขาว่าเออตอนนี้เขาอยู่ไหน เหมาะสำหรับนักเดินทางนะพอรู้ว่าเขาอยู่ไหนแล้วปุ๊บก็เอออยู่ตรงนั้นตรงนี้ก็ขับ ขับตามไปแวะอุดหนุนเขาได้ ยังไม่เคยชิมเดี๋ยวให้พี่โดจะไปแบ่งกันชิมเนาะจะซื้อหลายชิ้นก็เห็น ลูกค้าเยอะและกลัวว่าจะช้า ศูนย์ห้าเก้าฮะเดี๋ยวรอเขาเรียก เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเช่นน้องคนเนี้ย น้องขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาก็มาเนาะ ไม่ไม่ใช่คนที่ไม่ใช่ซัดเซพเนจรแบบผมอะเหมือนไปเรียกว่าน่าจะเป็นคนที่ตั้งใจตามมาชิมเนาะ คนร้านนี้เขาไม่ได้จอดตรงนี้ประจำนะเขาแบบขายไปไม่กลับบ้านเหมือนกันน่ะคือเขาล่อนล่อนเล่ไปจังหวัดต่างๆก็ติดตามเขาในในเพจของเขาว่าเขาอยู่ตรงไหนตรงไหน เดี๋ยวเราไปชิมกัน อ่าเนี่ยเนี่ยได้ได้คิวคนติดตามก็คือเขาไม่ได้ขายนี่ประจำเขาก็จะบอกในเพจว่าวันนี้เขาจะไปขายตรงนั้นตรงนี้ เออเขาก็เขาก็จะ คนก็จะมาตามซื้อเขา ไปสิบเก้า
ครับรับได้เลยครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ เก็บไปเสร็จได้เลย
เก็บได้เก็บได้อ่าเก็บไว้ดูข้อมูลติดตามได้ใช่ไหมฮะดูในนี้ได้
ก็มีเพจก็ชื่อโอเบอร์เกอร์แล้วก็ชื่อชื่อเฟซบุ๊กส่วนตัวก็เป็นชื่อเจมโอโหเบอร์เกอร์เลยครับ
อ่าโอเคจะได้ติดตาม <laughs> โอไปขึ้นรถ
ได้ครับ ครับ
ได้แล้วนี่ของเราเดี๋ยวไปชิมนะเดี๋ยวไปหาที่ชิมแม่กินส้มตำโดกินเบอร์เกอร์แล้วกันอืม คุณวางดีๆเดี๋ยวเอาไป กิน
วางแผน
ร้านอาหารเนาะเผื่อโดโด้ไม่ทาน เนี่ย เขาขายไปไม่กลับบ้านเหมือนเราเราก็เที่ยวไปไม่กลับบ้าน ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินทางต่อครูตั๊กจะหากินส้มตำ อาจจะเป็นอาหารที่โดโด้ไม่อยากทานก็โดมีเบอร์เกอร์ละสบายใจ ไปคืนนี้ยังไม่รู้นอนไหนนะฮะติดตามนะครับเพื่อนๆครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับโดครับ
ฝากกด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูโดโด้กินหน้าตาที่เราซื้อเป็นยังไงดูคลิปต่อไปนะฮะ
สวัสดีครับ ฝากกด
หาร้านส้มตำกินก่อน สวัสดีครับโดบ๊ายบา
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ย ให้ฟิวโดทานเบอร์เกอร์เดี๋ยวมาดูเบอร์เกอร์ของเขากันทำเอง ทำเองกินเองนะเบอร์เกอร์ โอ้น่ากินไหม
อืม
น่ากินไหมอาโดทานเลย น่ากินนะเนี่ย
ไก่ย่างไหม
อืม
อืม
ทานเลย ยกทานเลยโอ้น่ากินนะ
มีร้านกาแฟกาแฟด้วย
นี่ครับ อืม โอ้ชิ้นเบ้อเร่อเลยเนี่ย น่าทานมากเลย ฟิโดไม่ work ซะแล้ว ฟิโดกินไก่ย่างนะ อืม ชิมฮะ
โอ้มองไป
อืม
โอ้มองไป
อร่อย แต่คือว่ารสชาติฟิโดไม่คุ้นเคยอ่ะ
ไปไว้
เดี๋ยวโดโด้กินไก่ย่าง เต็มปากเต็มคำ ชีสเน้นๆ
พี่โดโด้เขาไม่ชอบชีสหรอก
โอเคครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวผมจะ กดติดตามเพจเขา เพราะเรานักเดินทางเหมือนกัน เผื่อวันไหนเราเดินทางไป แถวๆที่ทางร้านเขา เคยเปิดขายอยู่ก็จะได้ติดตามกัน เพื่อนๆครับ แล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย กินต่อกินต่อ อืม